โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ทาง Genshin Impact จัดกับททท.นะครับ ก็เป็นกิจกรรมลอยกระทง เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมดทั้งบรรยากาศเลยว่าเริ่มต้นที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งงวดนี้ดีมากนะครับเพราะว่ากิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยด้วยเดี๋ยวผมพาไปไล่ดูลายฐานเลย แล้วก็มีของอะไรแจกบ้าง เพื่อที่งวดหน้าพวกคุณจะได้มาทำกันนะครับเวลาเป็นกิจกรรมอื่น แล้วก็สำหรับใครเพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสเข้ามาถ่ายงานในกรุงเทพหรือว่าเข้ามาดูนั่นนี่นู่นโน่นเนี่ยจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวถือว่าเก็บบรรยากาศไปฝากแล้วกันเนาะ ไป
นะคะ
สวัสดีครับผมไม่มีอะไรเลยครับ
นี่ครับ map
ผมต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
เป็น map ทำกิจกรรมในวันลอยกระทงค่ะ จะมีทั้งหมด 4 station เลย เป็น map การสาธิตกระทงค่ะ
ครับ
สาธิตอาหารชาววัง แล้วก็ผดุงวิถีไทย แล้วก็ธาราดมสาย ซึ่งแต่ละบูธก็จะมีความหมาย สาธิตกระทงก็คือจะต้องถ่ายรูปกระทง แล้วก็ติดแฮชแท็กในงานแฮชแท็กในงานก็คืออยู่ในนี้เลย 3 อันนะคะ Genshin Impact Amazing Thailand ลอยกระทง 66 นะคะ ติดแฮชแท็กให้ครบ 3 อัน และก็จะได้สแตมป์จากเจ้าหน้าที่
ครับ
นะคะ ส่วนที่ 2 เป็นเกี่ยวกับอาหารชาววังเหมือนกันเลยค่ะ ให้รับการ์ดปริศนาแล้วก็ทายชื่ออาหารชาววังว่าอาหารประเภทนี้คือชื่ออะไรเมนูอะไรนะคะ แล้วก็จะสแตมป์จากเจ้าหน้าที่ ส่วนนี้จะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของกระทง 5 พื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ว่าวันนี้ในบูธนั้นมีกระทงอะไรนำมาบ้าง ให้ตอบ 3 ใน 5 ก็จะได้สแตมป์จากเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกัน ส่วนสุดท้ายเลยค่ะทาราลมสายนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพบรรยากาศในงานให้ติดตัว map อันนี้นะคะ ว่าเอ้ยเรามาร่วมงานในวันนี้ที่ลอยกระทงคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กในงานเช่นเดียวกัน ก็จะได้สแตมป์เหมือนกัน แล้วสุดท้ายทั้งหมดนี่นะคะ4สแตมป์เราก็จะไปแลกของรางวัลนะคะ จะมีพัดนะคะ มีโปสการ์ดนะคะ แล้วก็มีตัวเหมือน ที่คั่นหนังสือ แล้วก็กระเป๋าด้วย มีกระเป๋าผ้าให้ด้วยค่ะ
ก็คือ
ยอด
พอทำร่วมกิจกรรมหมดจะได้รู้วัฒนธรรมไทยหมดเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ว่าอะไรเป็นยังไงอาหารกระทงยังไงไม่ต้องทำเดี๋ยวทำให้ดู
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง เดี๋ยวทำให้ดู
แล้วก็เดี๋ยวดูกิจกรรมเวทีถ่ายอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ตอบคำถาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ตอบหมดก็รับหมด everything jingle bell ยกเว้นถุงผ้า
ใช่มีกระเป๋าผ้าด้วย มีกระเป๋าผ้าด้วย แต่ว่ามีคนเอาไป
อ๋อมีคนขโมยกระเป๋าผ้าไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปตามเก็บทีหลัง
มีคนเอากระเป๋าผ้าไป
What the fuck ผมขอบคุณมากเลยครับอัดเสียงไว้ใช้บ้างก็ดีนะครับเนี่ยพูดยาวคนเดียวเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ปะเติมแป้งเติมปากก่อน
เติมแล้ว
เติมแป้งเติมปากแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคนาริฟติดฟันหยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอก
กวนตีนขมับแม่ง
อ่ะอันนี้คือฐานอะไรก่อนครับ
อันนี้คือฐานผดุงวิถีไทยค่ะ
อันนี้คือฐานผดุงวิถีไทยแล้วฐานนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ
ใช่ ฐานนี้ก็ต้องทำเกี่ยวกับให้ไปดูนะคะในงานว่าจะมีกระทงกี่แบบ มีกี่แบบปุ๊บทำจากอะไรบ้าง
ค่ะ
เด็กๆจะได้รู้ค่ะว่าเราทำกระทงจากอะไรบ้างในงานนี้ของทททนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ได้1สแตมป์ถ้าเกิดเราตอบถูก ค่ะ
ต้องตอบถูกกี่กระทงคะถามกี่คำถาม
3ค่ะค่ะ
เพลงสะดวกพาเขาไปดูกระทงเบา
ได้ค่ะ
ได้ค่ะไป โอเคเรียบร้อยมาถึงแล้วนะครับมันจะมีทั้งหมด3ฐานเดี๋ยวพี่เขาส่งเราเสร็จแล้วก็ขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันงานนะครับสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนมันจะมีอยู่3ฐานนะครับอย่างอันแรกเนี่ยจะเป็นสาธิตการทำกระทงใบลานนะครับเป็นของจังหวัดสุโขทัยนะแจมนะครับจำนะครับกระทงใบลานจังหวัดสุโขทัยนะครับเดี๋ยวผมรอดูเลยครับที่ เมื่อกี้ที่พี่เขาทำเนี่ยเป็นแค่เฉพาะทรงด้านนอกนะแค่อันเดียวนะหมายความว่ากว่าจะเสร็จอันนึงเนี่ยนานมากนะ งานไทยเป็นงานประณีตนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นกระทงแบบที่2นะครับก็คือจะเป็นสาธิตทำกระทงกาบกล้วยนะครับจะเป็นของจังหวัดสมุทรสงครามนะส่วนนี้คือเวอร์ชั่นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกระทงแบบกาบกล้วยของจังหวัด สมุทรสงคราม ผมก็ตอบคำถามได้ไม่ได้เอาจริงคืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมไปมาแล้วมันมีอยู่สามแบบครับมันจะมี
3 แบบทำจากอะไรบ้างคะ
มันจะมีกาบ แก้วครับ
กับกล้วย
กาบกล้วยครับจากจังหวัดสมุทรปราการครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีอีกอันหนึ่งจะเป็น โอเคครับก็ว่าถึงเรียบร้อยแล้วแต่ว่าให้ผมพูดมันอาจจะดูไม่ค่อยเป็น professional เดี๋ยวเราให้พี่คนสวยเราเป็นคนพูดดีกว่าว่ามีกระทง3แบบแล้วก็แต่ละแบบทำจากอะไรบ้างครับ
ค่ะกระทงก็มีอยู่3แบบนะคะทำจากกับกล้วยค่ะแล้วก็เป็นซังข้าวโพดแล้วก็เป็นจากใบลานค่ะ ค่ะ3อย่างแล้ว
โอเคก็คือคนที่มาร่วมกิจกรรมจริงๆก็แค่จำว่าเป็นกระทงที่ทำจากอะไรไม่จำเป็นต้องจำว่าเป็นกระทงชื่ออะไรนี่คืออันแรก
ครบนะคะ ใช่ค่ะ
ง่ายไหม
ง่าย
ไม่ง่าย
ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ง่ายนะได้แล้วค่ะ1สแตมป์ค่ะ
ขอบคุณครับ พอได้สแตมป์แล้วหน้าตาสแตมป์จะเป็นอย่างนี้ครับหมายความว่าเราผ่านแล้วหนึ่งฐานเมื่อกี้นี้คือพอถึงเวลาเราให้พี่เขาพาไปเสร็จปุ๊บเขายึดไปบชัวเราไปเลยนะคือเขากลัวเราหนีคือเขากล่าวว่าไอ้นี่มันหนีเราแน่เขายึดไปเลยประมาณว่าไม่กลับมาไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อที่นี่ก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้ยกิจกรรมทารารุนสายยังไม่มาเลยคุณได้กระเป๋าแล้วได้ไงอ่ะคุณโกงอะดิ
ไม่ได้โกงอันนี้คือตาม
แม่
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ตามเก็บมาหมดแล้ว
ไม่ใช่คือทารารวมสายมันเริ่มทุ่มครึ่งนี่มัน5:30คุณไปถ่ายมาตอนไหน
ถ่ายเมื่อกี้ครับ
ทำมาแล้ว
โกงครับสองคนนี้โกงสองคนนี้โกงครับ
ไม่แต่
ที่
ให้ฟูรินะด้วย
เขาแลกรางวัลกันเริ่มแลกรางวัลกันแล้วนะ
ครับมันก็ต้องเริ่มได้แล้วครับคุณครบไปแล้วอะครับ นี่ผมเพิ่งจะได้อันเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปไล่ตามเก็บอีก3อันเนี่ยคือว่าผมจะต้องมาเก็บ mission นะครับผมที่นี่ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ โอเค ตรงนี้เป็นกิจกรรม 1.1 กับ 1.2 1.1 นะคะ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปกระทงที่ชื่นชอบ
ครับ
โพสต์ลงโซเชียลมีเดียติดแฮชแท็กให้ครบทั้ง
ครับ
3 ตัว เปิดเป็นสาธารณะ
ครับ
แล้วก็มาโชว์ที่เจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสแตมป์ปลาให้ค่ะ
ครับแล้วกิจกรรมที่2 คือ
กิจกรรมที่ 1.2 นะคะสาธิตอาหารชาววัง
ครับ
ลูกค้ารับการ์ดขนมไปเลยค่ะ ตามหาร้านขนมว่าการ์ดที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยเป็นร้านไหน แล้วก็พูดชื่อขนมกับเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะปั๊มให้ค่ะ
ผมกินได้ไหมครับ
กินได้ค่ะ
เขาให้กินด้วยใช่ไหม
ใช่
สบายท้องแล้ว
กิน ได้แต่ต้องซื้อนะคะ
อันนี้
กินฟรีไม่มีจ้า
พี่สั่งผมหมดเลยอ่ะ พี่ครับผมเมื่อกี้คือกะบุฟเฟ่ต์แล้วไงเราเจอประโยคเมื่อกี้ไปผมจบเลยโอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายแล้วผมมาโพสให้ดูครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดี
ดูจากรูปนะครับไม่ใกล้เคียงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไล่ดูไปว่าแต่ละขนมมีอะไรบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ขอซื้อเพราะว่าเขาไม่ให้ชิมฟรีนะครับ อันนี้จะเป็นสาธิตการทำบุหลังด้านเมฆนะครับหน้าตาขนมก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวภาพไม่ชัดเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ ต่อไปนะครับก็ดูจากภาพก็เห็นชัดเจนว่ายังไม่ใช่ไม่ให้งานยากผมมาแล้วที่นี่คือกระทงทองนะครับจริงๆแล้วกระทงทองน่าจะเคยกินกันมาหลายคนแล้วนะโดยส่วนตัวคิดว่าเพราะจริงๆผมก็เคยกินนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกระทงทองที่ข้างในไส้เป็น หมูสับถั่วลันเตา ข้าวโพดแล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอีกอย่างหนึ่งน่าก็เป็นแครอทนะน่าจะผสมกันเท่านี้นะครับวันนี้ใครพาใครออกมาครับเนี่ยสองคน
คือต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะหนูอะเป็นคนพาเขาออกมา แต่พอเขาออกมาเขา
แล้ว
enjoy กว่าหนูอีกค่ะ
คุณเป็น introvert จริงไหมครับเนี่ย
ไม่จริงครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ขอให้สมาคมกลัวเมียจงเจริญครับ
แสดงว่าพี่ก็คือกลัวเมียเหมือนกันเหรอคะ
ครับผมยิ่งมีลูกยิ่งกลัวหนักเลยครับ
อันนี้ได้เป็นการอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาจะถามนะเว้ยพี่
ก็ใช่อะดิ
ว่ามันทำมาจากอะไร
ก็ใช่อะดิผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเหมือนเดิมครับดูจากรูปไม่มีความใกล้เคียงครับแต่ว่าไหนๆมาแล้วเราเก็บให้ครบนะครับอันนี้คือขนมผักกากรองดูจากหน้าตาแล้วแฟนผมน่าจะชอบนะครับคือดูจากรูปก็ไม่ใกล้เคียงอีกแล้วนี่จะถึงร้านสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็นขนมเกสรลำเจียกนะครับ <laughs> แน่นอนครับผมเห็นสีผมก็รู้แล้วกลิ่นมาชัดเจนครับผมชอบกินเมี่ยงพอดี ปกติพวกคุณรู้ผมไม่กินผักแต่ว่าผมชอบกินเมี่ยงนะครับถือว่ารอดตัวไปนี่คือขนมเมี่ยงกีบดอกบัวนะครับปกติผมเป็นคนชอบกินเมี่ยงอยู่แล้วนะครับใครชอบกินเมี่ยงก็คอมเมนต์กันไว้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมกินเมี่ยงให้ดูนะครับก็อันนี้ก็คือเขาขายนะครับจริงๆเมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้กินฟรีได้เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนไม่กินผักแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราอยากจะแกล้งน้องทีมงาน
ทำเพื่ออะไร
เราต้องจ่ายเต็มนะครับแต่จริงๆไม่แพงนะ10 บาทหากินยากก็นะเมี่ยงแบบแท้ๆนะครับผมกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องฟิปที่ไม่กินผักจะกินต่อนะครับ ลองตรงๆถ้าถามผมว่ารสชาติเป็นยังไงก็เหมือนกินเมี่ยงแหละครับแค่เปลี่ยนจากใบปกติที่เรากินกันเป็นกลีบบัว ผมเชื่อว่าน้องปิ๊บผมกินได้ครับอันนี้บอกก่อนนะครับน้องปิ๊บชีวิตนี้ไม่เคยกินเมี่ยงขออภัยมุมกล้องด้วยคือถือถ่ายเองไม่เป็นแต่ว่าต้องถือคือเราต้องแกงทีมงาน อย่าเพิ่ง
กวนตีนขมับแม่ง
ใกล้ๆป่ะน้อง
ต้องการขนาดนี้เลยไหม
ใช่ เคี้ยว
อร่อย
อร่อยสรุปกินผักได้แล้วนะพอไปนี้
กินได้อยู่แล้วลุงแกง
อ๋อกินได้อยู่แล้วลุงแกงโทษโถไม่หนุกเลยอะไรวะสรุปแล้วนะครับเราอยู่ตรงฐานพอดีเป๊ะเลยคือเขาวางแผนไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรามากินเมี่ยงเรากินเมี่ยงเสร็จปุ๊บเราเจอพี่คนสวยยืนดักรอทันทีเขาพร้อมมาแซมบัตรจอดรถให้กับเรา
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
ไม่ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับก็คือเท่ากับว่าผมผ่านแล้วเนาะอันที่หนึ่งก็คืออันที่สองสาธิตอาหารชาววัง
อันที่สอง ใช่แล้วเมี่ยงกลีบบัวมีวัตถุดิบประมาณกี่อย่าง
ไม่เป็นไรดีนะโพอยู่ใกล้
เออ
มีมะนาวมีกุ้งแห้งมีถั่วลิสงมีพริกสดมีหอมแดง
อ่า
มีกลีบบัวอีก2อันดูไม่ออกครับ
โอเคค่ะจะมีทั้งหมด7อย่างนะคะเดี๋ยวหนูปั๊มให้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ และอีก 2อันคืออะไรครับพี่ก็ดูโพยเหมือนผมนั่นแหละ
มีขิงค่ะแล้วก็มะพร้าวเผา
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
อร่อยครับลองดูผมไม่ทำการเลือกเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตเอาแล้วกันนะผมเลือกกระทงใบลานครับพี่เดี๋ยวผมโพสต์ให้ในเพจทีเดียว
โอเค ได้เลยได้เลยอย่าลืมติดแฮชแท็กเป็นพยานนะคะ
นะครับ
ต้องติดแฮชแท็กให้ครบทั้ง 3 ตัวนะคะแฮชแท็กแรก Genshin Impact แฮชแท็กที่ 2 Amazing Thailand แล้วก็แฮชแท็กที่ 3 ลอยกระทง66 ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูในจอครับผมตามนั้น
โอเคมาขออนุญาตค่ะ
ครับ
อ่ะฐานต่อไปฐานสุดท้ายอะค่ะ จะอยู่ตรงสะพานฝั่งนู้นเช่นเดียวกัน สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
โอเคได้ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะนึกว่าเซเว่นขอบคุณครับ อันนี้มึงปริ้นมาจากบ้านเหรอ โอ้โห เขาไปเรียนทำกระทงมาแล้วนะครับเขาตั้งใจปริ้นรูปนี้มาให้เรานะครับคุณเอามาทุกตัวเลยนี่หว่าที่เป็นตัวหลุดเลทเนี่ยโอ้โหชัดเลยก็คือคุณกะว่าลอยไปเสร็จแล้วคุณจะไม่เจอพี่ติ๊กอีกเลยคุณจะไม่เจอแก๊งหลุดเลทนี่อีกเลยใช่ไหม
Yeah, boy.
ใช่แน่นอนชัวร์
อยู่เป็นจัดถ่ายรูปมาแฟนคลับที่ดีคือแฟนคลับที่แกงขอบคุณครับผมไปเก็บมาครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ดึกดื่นมืดค่ำแล้วนะครับลูกผมไม่สบายด้วยเดี๋ยวจะรีบพาลูกไปหาหมอแล้วเดี๋ยวพี่ต้องแต้มไปสุดท้ายให้ผมละ
ได้ค่ะ
ผมครบแล้วในที่สุดมาตั้งแต่4 โมงเป็นไง ขยันปะล่ะจริงๆแล้วคือเดินชมงานอยู่นะครับมันมีทำกระทงด้วยแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเลยที่อยู่ในงานนะก็เขาจัดส่งเสริมร่วมกันเกี่ยวกับททท.ด้วยนะครับก็เลยเป็นกิจกรรมที่มีเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยเยอะมากนะครับใครมาก็ถือว่าคุ้มค่าดังนั้นก็หวังว่าปีหน้าจะมาจัดร่วมกับไทยบ้านเราอีกเยอะๆนะครับก็ขอบคุณมากเดี๋ยวผมไปเอาถุงผ้าแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครเปิดไฟให้ครับเนี่ยขอบคุณมากเลยครับโอเคขอบคุณมากครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับก็อันเนี้ยคือเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าคุณเสร็จแล้วคุณจะได้ถุงผ้านี้นะครับจะเป็นน้องชาลอตกับไพมอนนะเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ โดยเราก็ต้องไปเซ็นชื่อแล้วก็โชว์ให้ดูว่า ที่ตัวโปสการ์ดไม่ใช่โปสการ์ดสิเรียกว่าเบอร์ชัวร์แล้วกันนะเราทำกิจกรรมครบหมดแล้ว4อย่างแล้วก็ได้ของครบ everything จริงการเบลนะครับของมีอะไรบ้าง4อย่างก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูในจอแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะโอเคขอรับถุงผ้าเลยนะครับพี่ ขอบคุณที่ใช้บริการโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับนี่ข้างในก็จะมีของมาให้เรียบร้อยนะครับเขาจัดไว้เป็นเซตแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมาอันแรกนะครับร่มนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้อันที่สองนะครับจะเป็นโปสการ์ดนะครับ
กลับด้านกับหัว
เอาขอบคุณครับเล่นมุกเล่นมุกแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นน้องฟูรินะนะครับเป็นที่คั่นหนังสือครบหมดนะครับแล้วเราก็เบอร์ชัวร์เราที่ถ่ายงานครบนะครับเก็บไว้ให้รู้ว่าเราตั้งใจจริงนักเดินทางทุกท่านมีกิจกรรมทั้งหมด4ฐานทุย ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับมียืมที่พี่เขาถ่ายพอดีสนิทกันแล้วอยู่ด้วยกันหลายชั่วโมงสนิทกันแล้วนะครับก็ใครจะมางานแบบเนี้ยคือมันสนุกนะผมบอกก่อนแล้วก็มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับแล้วก็ที่เนี่ยมัน open air ด้วยหายใจสะดวกคอครับแล้วก็มาถ่ายตอนกลางคืนพอมันอยู่ใกล้คลองมันก็เลยไม่ค่อยร้อนครับแต่ว่ามันก็ร้อนนิดนึงนะผมชอบกิจกรรมแบบนี้มากอยากให้มีบ่อยๆนะครับเพราะว่าจัดร่วมกับทางไทยด้วยนะครับก็คือจากกับททท.เนาะก็มีการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเพิ่มเติมขอบคุณเกนชินด้วยนะครับถ้างวดหน้ามีอีกก็เดี๋ยวจะรีบโพสต์ประกาศเพื่อนๆจะได้มากันทันเนาะผมเข้าใจว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดจะมาทีหนึ่งก็ต้องมีการ plan กันล่วงหน้าเนาะส่วนใครที่โอเคยังไงก็ไม่สะดวกมาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรครับดูบรรยากาศแบบนี้ไปแล้วกันจะพยายามไปถ่ายมาให้ทุกๆงานที่ผมพอจะไปได้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้าสำหรับ vlog นี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ